ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนสำหรับวันนี้บ่ต้องเอียงมากมายดอกนะ <laughs> อยู่หน้าบ้านครับผมมื้อนี้บ่ต้องเอียงมากมายดอกมาโอ้ยผมละอันคือกินอยากกินอันแกงผำพี่น้อง แกงผำ แกงผำแกงไข่น้ำ แล้วแต่ผู้ใดสิฮ้อง ผู้ใดสิฮ้องแบบใดเอา เดี๋ยวมันกินบ่เบิดมันสิเป็นเงียน <laughs> คันกินบ่เบิดแล้วมันสิเป็นเงียนตัวพี่น้อง โอ้ยเนาะเอาจานคือแข็งครับบัดเนี่ย คือแข็งแงงสิเอา แข็งก็แข็งรถ โอ้ เวลาเขาเคี่ยวนะฮะ มันสิลักษณะแบบไข่ ปลาคาเวียร์ครับผมคือกันเลย แกงไส้ปลาดุก พี่น้องถามผมว่าพี่จ่าหน่อไม้พี่จ่ากินเนี่ยเป็นหน่อไม้อีหยัง อันนี้เป็นหน่อไม้ป่าครับผมเขาเอิ้นเป็นหน่อไม้หน่อไม้ไร่ ทางผมฮ้องหน่อไม้ไร่เนาะ ทางอื่นบ่รู้ พี่น้องว่าพี่จ่าคือบ่จัดล็อบสเตอร์ให้เมืองแนวนั่น เดี๋ยวถ้าครบ2 ล้านผู้ติดตามนะฮะผมจัดให้แน่นอน เอาปูอลาสก้าบ่พี่น้องปูอลาสก้าดีกว่าเนาะ ผมยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยนะปูอลาสก้าเนี่ย มันแพง <laughs> ราคาสูงครับผม บ่ต้องเอียงมากมายหรอก คือประเด็นของพี่จ่าคือพี่จ่าบ่อยากนะฮะ ถ้าเป็นเมนูแบบเนี้ย คือเมนูที่ผมอยากด้วยไง ผมไปกินอยู่มาเลน้ำตาจะไหลเลยล็อบสเตอร์ กิโลละ 5,000 ผมมองว่านะฮะอาหารแบบเนี้ย คือมันแล้วแต่ผู้มักนะพี่น้องเนาะ หลายคนก็บ่กิน หลายคนก็มัก หลายคนก็แซ่บ โอ้ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้องนะครับข้าวเที่ยง นะมื้อนี้ข้าวเที่ยงครับผมเป็นแกงผำ แกงไข่น้ำ หรืออีหยังก็แล้วแต่นะครับที่เราอยากเอิ้นเป็นคาเวียร์อีสานเลยก็ว่าได้นะฮะเวลาเอาเคี่ยวไปมันสิแตกตุ๊บแตกตุ๊บแตกตุ๊บ นะซึ่งมันสุกแล้วเด้อพี่น้องนะครับผมเอาไปแกงอย่างเรียบร้อยแล้ว ที่แกงใส่ปลาก็ได้แกงใส่กระดูกหมูก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำนะ ให้ไปแกงใส่กระดูกหมูดีกว่าพี่น้องนะครับมันจะนัวกว่ากัน นะครับมันจะมีความมันของกระดูกหมูแล้วก็มันจะได้รสชาติ ก็ปลาครับผมนะฮะข้อเสียของเฮาเอามาแกงใส่ปลาคือมันมุ่นพี่น้องเนื้อปลามันมุ่นแล้วมันบ่เป็นตากิน นะฮะ พบพ้อกันแบบนี้ซุมื้อซุเว็นแล้วว่าพี่จ่าจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอหย่างแซ่บๆแบบนี้ก็นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ